สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ดุ่ยภรัญ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขชุดสองตัว หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม กูยเซาะกาว งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขชุดสามตัวบน สองศูนย์แปด สามแปดหก สามแปดเก้า เก้าสองหก ห้าเก้าหก ชุดสองตัว ศูนย์แปด แปดหก แปดเก้า สองหก เก้าหก เลขชุดสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ห้าสอง ห้าเจ็ด อาจารย์เสือน้อย งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน ห้า ชุดสามตัว สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้า ชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า ล่างให้เด่นสาม สี่ตัวมาสองตัว เจ็ด ห้า เก้า สาม ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ